เอาละครับในเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศเนี่ยจริงๆหัวใจหลักของมันเนี่ยก็คือการค้าการลงทุน นะฮะแล้วก็ ตัวการเงินก็จะมาเป็นตัวสื่อกลางหลักๆมันก็จะสามตัวนี้ ทีนี้ พอในวงการหรือในการค้าหรือในใน ในระบบธุรกิจ ของโลกจริงๆเนี่ยนะครับปรากฏว่าในเรื่องของการค้าการลงทุนเนี่ย มันจะมีการ รวมกลุ่ม มันจะมีการรวมกลุ่มของประเทศต่างๆที่จะทำการค้าการลงทุนกัน ทำไมต้องรวมกลุ่มกัน นะ หลายๆประเทศเนี่ยนะครับอยากจะไปจับมือกับกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเพื่อที่จะให้สามารถทำมาค้าขายกันง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้น หรือ มาจับมือกันแล้วฉันตกลงทำนู่นทำนี่กับเธอกับฉันกันสองสามคนนะเราไม่ให้ใครมาวุ่นวายนะอ่าลักษณะมันจะอย่างนั้นครับการรวมกลุ่ม นะฮะ ซึ่งในปัจจุบันมันก็มีการรวมกลุ่มทั้งทางเศรษฐกิจและก็สังคมภูมิรัฐศาสตร์พวกนี้เข้ามาเยอะนะครับ ในทางเศรษฐกิจนะความหมายของการรวมกลุ่มก็คือหมายถึงว่าการที่ประเทศต่างๆประเทศสมาชิกเนี่ยนะครับเรามาเป็นพันธมิตรกัน มาร่วมมือกัน นะครับมาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศสมาชิกนั้น นะครับมีหลายอย่างเอื้อต่อกันมีหลายอย่างช่วยเหลือกัน นะครับดูแลกัน ซึ่งการรวมกลุ่มอาจจะรวมกันในลักษณะของพื้นที่อย่างของอาเซียนอย่างนี้ก็รวมในลักษณะพื้นที่ก็ได้หรือรวมกันในระระ ระดับของเศรษฐกิจก็ได้กลุ่ม จี เจ็ด อย่างนี้ก็รวมกันในเศรษฐกิจหรือรวมกันในลักษณะของผลิต สินค้าเหมือนกันอย่างกลุ่ม โอเปก อย่างนี้ก็ได้ หรือรวมกลุ่มกันในประเทศเกิดใหม่อย่างเช่นบริดอย่างเงี้ยนะครับประเทศขนาดใหญ่ที่ที่ไม่ใช่อเมริกาเป็นบราซิลเป็นรัสเซียเป็นจีนอย่างเงี้ยเขาก็รวมกันอีกกลุ่มหนึ่ง ก็แล้วแต่ว่ารวมกันเพื่อเพื่อวัตถุประสงค์อะไรแต่ทั้งหมดที่พูดมามันคือการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ นะครับ โดยโดยทั่วไป <coughs> โดยทั่วไปนะวัตถุประสงค์ของเขาที่รวมกันเนี่ยก็คือประประเด็นหลักเลยคือส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างประเทศสมาชิก อ่านั่นคือตัวประเด็นหลักนะครับ ทีนี้ ที่เหลือมันก็จะจะจะเป็นตัวช่วยแหละอย่างเช่นส่งเสริมยังไงก็ลดอุปสรรคการค้าเช่นลดภาษีลดข้อจำกัดนำเข้าออกอะไรกันอย่างนี้นะครับ เพิ่มขีดความสามารถ ช่วยกันมา พัฒนาเธอพัฒนาฉันนะครับเพื่อที่จะ ทำให้การค้าการลงทุนเราเข้มแข็งมากขึ้น นะครับ เพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจการเงินและการเมืองภายในกลุ่มเห็นไหมเริ่มมีเรื่องการเมืองเข้าอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ทั้งหมด สุดท้ายปลายทางก็เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศสมาชิก นะครับ ทีนี้ในการรวมกลุ่มกันเนี่ยนะ ในการรวมกลุ่มกันเนี่ย มันก็มีความเหนียวแน่นต่างกันหลายระดับนะครับ รวมกันแบบหลวมๆจนกระทั่งรวมกันเป็นหนึ่งเดียว รวมกันแบบ คือขอให้ได้รวมให้เพื่อนได้เห็นว่าฉันรวมกันอยู่นะ จนกระทั่งถึงระดับที่รวมกันจนกระทั่งใช้เงินตระกูลเดียวกันเลยอ่ะ เออ นะครับ อย่างเช่น อ่าแบบหลวมๆสุดๆเลยก็คือรวมกันเพื่อที่จะบอกว่าฉันจะมาค้าขายกันแบบเสรีนะ Free Trade Area นะครับ เอฟ ที เอ นะฮะ เอาตัวอย่างตัวอย่างบ้านเรานี่แหละ อาเซียนเนี่ยนะฮะ ของอาเซียนเนี่ยก็รวมกันก็ชื่อใหม่เป็นเขตการค้าเสรีอาเซียนเนี่ยนะครับ อัฟตา ซึ่งก็คือทำไงครับ ก็คือประเทศสมาชิกตกลงที่จะลด ค่อยๆลดนะครับ จนถึงยกเว้น ภาษี ศุลกากร ภาษีศุลกากรก็คือภาษีนำเข้านั่นเอง นะครับ ลดเลยให้นำเข้ามาได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายภาษี มันก็จะทำให้ สินค้าราคา ไม่แพงจนเกินไป แต่ว่านอกนอกกลุ่มยังกำหนดอิสระนะ นอกกลุ่มใครจะไปกำหนดเท่าไหร่ก็เรื่องของประเทศนั้น แต่ว่าถ้าค้าขายกันเองไทยกับมาเลอย่างเงี้ยก็ยกเว้นภาษีกันไป นะครับทำให้ ทำให้เป็นไงครับ ก็เพิ่มประสิทธิภาพการค้าในสมาชิก แล้วก็ส่งเสริมให้เขาเกิดการค้าการขายกัน นะของบ้านเรานี่คือตอนนี้ของประเทศไทยก็รวมกันกับสิบอาเซียนนี่รู้สึกเราจะปลอดภาษีกันไปเกือบหมดแล้วนะครับ ก็คือนำเข้า มาค้ากันได้โดยโดยเสรีแล้ว นะฮะ นี่คือนี่คือแบบหลวมสุดแล้วนะครับ ต่อไปเข้มแข็งขึ้นมาหน่อยนึง นะฮะ ก็คือสหภาพ ศุลกากร คือนอกจากยกเว้นภาษีสมาชิกแล้ว อันนี้ยังบอกว่าไอ้เพื่อนเพื่อนที่มาค้าขายกับเราก็ ก็ให้มีให้มี กำหนดไอ้ภาษีร่วมกันนะ ขายที่มา อเมริกามาขายที่มาเลใช้ภาษีสิบบาทก็มาขายที่ไทยก็สิบบาทด้วย ก็คือเรามามามาร่วมมือกันมาร่วมมือกันกำหนดอัตราภาษี เมื่อตะกี้เนี่ย การค้าเสรีนี่ต่างคนก็ไปค้ากับคนอื่นกำหนดกันเอาเองนะใครจะกำหนดยังไงแต่เนี้ย ไปค้ากับคนอื่นก็ก็ให้มาใช้ในอัตราเดียวกัน นะครับ เอ่อ ตัวอย่างก็คือของสหภาพศุลกากรของกลุ่มประเทศแอฟริกาใต้อันนี้เราไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ นะครับ ต่อไปเข้มแข็งมากขึ้นก็คือมีตลาดร่วม ตลาดร่วม คำว่าตลาดร่วมเนี่ยนะครับ หมายถึงว่า เอ่อ จากที่เราร่วมมือกันเรื่องไอ้สองระดับนี้แล้วเนี่ยนะครับ ในโครง อ่า ไอ้ตลาด ตลาดที่มัน ที่มันอยู่ของ ของสมาชิกของประเทศเนี่ยนะครับ จะมีการกำหนด มีการกำหนดตลาดแรงงาน ตลาดเงินทุน ตลาดอะไรพวกนี้ร่วมกันด้วยนะครับ ซึ่ง ซึ่งพอทำแบบนี้มันจะทำให้การเคลื่อนย้ายแรงงาน การทำงานระหว่างสมาชิกมันเป็นไปได้อย่างเสรีมากขึ้น ก็คือมันมีข้อกำหนดอะไรพวกนี้ขึ้นมาเป็นอันเดียวกันนะครับ เอ่อ คือเอาเข้าจริงๆเนี่ยประเทศในปัจจุบันมันอยู่ในระดับหนึ่งกับสองเนี่ยเป็นหลัก ส่วนประเทศที่มันขึ้นไปถึงขนาดนั้นได้เนี่ย มีอยู่กลุ่มเดียวแหละครับ ก็คือกลุ่ม อี ยู ซึ่ง อี ยู เขาเริ่มจากตรงนี้ครับ เขาเริ่มจาก เขา เขาเริ่มหนึ่ง สอง แล้วตอนนี้เขาก็ เขาเป็นสามไปตั้งนานแล้วนะนะครับ ที่เห็นไหมคนเวลาเราดูหนังแล้วเขานั่งรถไฟไปประเทศโน้นประเทศนี้เขานักฟุตบอลย้ายไปเตะโน่นเตะนี่อะไรพวกนี้เขา เขาประเทศเขาไม่ได้อยู่กันไกลด้วยละมั้งนะ เขานั่งรถไฟกันไปถึงอ่ะ เขาไปทำงานเช้าเย็นระหว่างประเทศยังได้เลย อย่างนี้คือเขา เขามีตลาดร่วมไปแล้ว แต่ไม่เท่านี้ครับ ของสภาพ เอ่อ ของสภาพยุโรปนะ อี ยู เนี่ย เริ่มจากตลาดร่วมแล้ว เขายังมีการเงินร่วม เห็นไหม เขามีการเงินร่วมด้วย ทำไมถึงบอกว่ามีการเงินร่วม เพราะเขากำหนดตระกูลเงินขึ้นมาใหม่ที่ใช้ด้วยกันก็คือตระกูลยูโรนะครับ ตระกูลยูโร ใช่ไหม ทั้ง แล้วก็มีกำหนดร่วมกันเลยว่ายูโรเท่ากับกี่บาทกี่ปอนด์กี่อะไรพวกนี้นะครับ เป็นตระกูลเงิน เป็นสกุลเงินที่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นเขาก็มาร่วมกำหนดนโยบายการเงินการคลังอะไรพวกนี้ก็มาร่วมกัน คือต้องการรวมให้เป็นกลุ่มใหญ่นั่นเองนะครับ อันนี้จะเห็นได้ชัดแล้วนะ ทีนี้เริ่มมองเห็นภาพของ ของตลาดยุโรปแล้วนะครับ หรือในกลุ่ม อี ยู แล้วนะฮะ ก็รวมกันมาในลักษณะแบบนี้ รวมกันขายสินค้าก่อนตลาดร่วม รวมกันมาทำเรื่องเงิน ก็เป็นสหภาพทางเศรษฐกิจหรือการเงิน และสุดท้ายเนี่ยนะครับ เขา เขามาเป็นสหภาพเศรษฐกิจแบบสมบูรณ์เลยของกลุ่ม อี ยู นะครับ ก็คือ เอ่อ มีทั้งสหภาพสหกรณ์ อ่า ศุลกากร มีตลาดร่วม มีเงินร่วม มีนโยบายร่วม ใช้ ใช้สกุลเงินร่วม แล้วมีหนำซ้ำเนี่ยนะครับ เขายัง เขายังให้เงินช่วยเหลือเหมือนกับเป็น เอ่อ ประเทศแต่ละประเทศเหมือนกับรัฐ รัฐ เหมือนกับจังหวัดจังหวัดหนึ่งอ่ะ มันที่มาอยู่ใต้ประเทศคลุมอยู่อีกประเทศประเทศหนึ่งอย่างเงี้ย เขาก็จะมีการช่วยเหลือกัน มีการอะไรกันนะครับ คนจริงๆมันค่อนข้างเป็นจินตนาการ แต่จริงมันก็เกิดขึ้น ปรากฏว่ามันเกิดขึ้นได้ที่ยุโรปอะนะครับ นะแต่ตอนนี้ก็มีหลายประเทศออกจาก อี ยู นะอย่างอังกฤษก็ขอออกจาก อี ยู เริ่มเริ่มมีคนไม่ไม่เอาด้วยแล้วเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นตลาดที่ เอ่อเห็นชัดที่สุด ว่าไปได้ไกลที่สุดแล้วนะครับของ อี ยู นะฮะ โอเคก็จะเห็นว่าพอมีการค้ามีการ ลงทุนมีการเงินอะไรก็ก็เริ่มจะมีการรวมกลุ่มเพื่อที่จะสร้างประโยชน์ให้กับกับกลุ่มของตัวเองเกิดขึ้นนะครับเรียกว่าการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจครับ ครับ ผมก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ